ภูลังกาตอนเช้าที่แนทไม่ตื่น ต้องมาดูวิวคนเดียว อยู่อุทยานแห่งชาติถ้ำสะเกิน ตรงนี้เป็นจุดชมฟอสซิลที่เขาบอกอ่ะ นี่คือฟอสซิลที่เขาบอกมา
โอ้โห มันคือเปลือกหอยที่กลายเป็นหิน
เพราะว่าบ้านยายเขามีซากฟอสซิลนะ หอยในยุคก่อนประวัติศาสตร์ ตื่นเต้นไหม เราใช้เวลาเดินทางจาก ภูลังกามาไม่นานเราก็จะถึง อุทยานถ้ำ ถ้ำอะไรนะ นัดอุทยานถ้ำอะไรนะ อะไรนะ ถ้ำกระเดิด เขาสะเกิน เออ เราเดินทางมาไม่นานออกจากภูลังกามาเราเลี้ยวขวามาใช่ไหมมาทางกลับทางที่กลับไปน่าน ถึงข้างในก็มีกิจกรรมให้ทำเยอะนะเอาจริงมี มีเส้นทางศึกษาธรรมชาติแหละเหมือนพวกอุทยานแห่งชาติทั่วๆไปอะนะแล้วก็มีน้ำตกน้ำตกก็เดินขึ้นมา สูงอยู่เหมือนกันเนี่ยเดี๋ยวกำลังเดินไปน้ำตกละเดี๋ยวลองดูกัน อืม
เลยนะ น้ำตกไม่เห็นอยู่ตรงนี้เลย
อยู่ข้างๆเราตลอดแต่เราต้องขึ้นไปข้างบนชั้นบน
แม้ว่าสี่ร้อยเมตรนะ
อาจจะเป็นถ้ำมันนะ <laughs> ไปต่อแล้วนะไป เรามาถึงกันที่ ยอดน้ำตกแล้วอ่ะยอดไหมเขาบอกว่ามันน้ำตกชั้นที่หนึ่งอ่ะซึ่ง วิวที่ได้ก็จะประมาณนี้ ถ่ายรูปอะไรนะ
หินหลากสี
<laughs> ถ่ายไปทำไมอ่ะ
ก็มันน่ารักดีอ่ะมันเป็นน้ำตกที่มีหินหลากสี เฮ้ยมีปลาด้วยผมกลัวปลา
เมื่อกี้เดินเมื่อกี้เดินไปจะถ่ายรูปหามุมถ่ายรูปเล่นน้ำ สรุปลื่นหินขาเปียกเลยดูดิ
ไหนลื่นให้ดูอีกทีดิ
นะรอยหินถ้าดูดีๆตรงรอยหินตรงนั้นน่ะมันจะเป็นรอยแถบหนึ่งที่ไม่ใช่ตะไคร่อ่ะนั่นแหละเท้าเขาเองที่ลื่นเป็นแถบอ่ะ
ไปที่อื่นกันได้แล้ว
ไปไหนอ่ะ
ไปที่ไหนก็ได้
โอเคไปงั้นลง ไป เส้นทางศึกษาธรรมชาติ ของอุทยานอะไรนะขออีกทีดิ ถ้ำอะไร อุทยานถ้ำสะเกิด ทางช่วงเริ่มเป็นเหมือนบันไดนะ ระยะทางมันประมาณเขาบอกว่าถ้าเดินจนถึงถ้ำอย่างเดียวก็คือประมาณแปดร้อยเมตร ไปกลับก็พันหกแต่เขาบอกถ้าเดินครบรอบมันจะอยู่ที่ประมาณ พันแปดร้อยเมตรเราเลย นัดคิดว่าจะเดินครบรอบหรือเดินถึงแค่ถ้ำ <laughs> เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วจะไม่พูด ที่ทางมันอันตรายเหมือนกันนะ ทางมันดูเป็นป่า ปากทางเข้าถ้ำทอง มีสัตว์มีแมลงเยอะเหมือนกันนะ มันจะเข้าไหมครับ เข้าเหรอ อ๋อเนี่ยมันประกายคริสตัลเนี่ยนะ อะไร
มันเป็นโคลน
มันประกายคริสตัลนะเห็นไหม ใสอ่ะแล้วเป็นแบบบ่อลึกลงไป
เหมือนในละครช่องเจ็ดเลย
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
แต่ก็มีนางเอกอะดำผุดออกมาจากรูนี้
อันนั้นเป็นนางเอกหน่อยไหม
เราดำลงไปดีไหม
เฮ้ยนัดอย่าเดี๋ยวตกไประวัง เราอยู่ที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์หลังจากออกมาจากถ้ำทอง
บ่อมันต้องว่ายเข้าไปในถ้ำได้แน่ๆลองไหม
เขาก็ว่าอาจจะใช่นะ อย่าเลย แค่เดินมาก็เหนื่อยจะแย่แล้วอย่าให้ดำน้ำอีกเลย
A few minutes later.
เฮ้ย
ไปเราเราไปต่อ
ไปแล้ว เมื่อกี้เราเจอ เราเจออะไรนะ เฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้เราเจองู ฮะ ระวังทาง ระวังตัวชนผาเจ็บ เฮ้ยทางไหนอะ อ๋อนู่น ไปถึงนู่น นะเป็นไงบ้างเมื่อกี้เข้าป่าเดินเดินออกมากว่าจะถึง นะ
เจ็บเท้า
เมื่อกี้เข้าป่าเราวิ่งหนีอะไรกัน
ไม่เอาแล้วค่อยพูด
เดี๋ยวให้คุยก็ได้ เป็นไงบ้างนะประสบการณ์เดินเส้นทางศึกษาธรรมชาติ
อย่าไปอันตราย
ทำไมเมื่อกี้เราเจออะไรมานะเรา
มันมีงู
<laughs> งูสีขาวดำอ่ะเลื้อยซึบซึบซึบแต่ตัวเล็กนิดเดียวตัวเล็กเท่านิ้วก้อยเองเล็กกว่านิ้วก้อยอีก แต่ว่าเดินข้ามมาไปแล้วอ่ะแล้วมันก็เลื้อยแบบ เหมือนเรามันเราเราเดินทางตรงใช่ไหมมันกำลังเลื้อยขวางทางตรงเราอ่ะ
จริงเหรอ
มันกำลังเลื้อยขวางอยู่แต่ว่าตัวมันเล็กตัวมันเล็กมากนะน้องแต่สีขาวดำเป็นป้อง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 เลย
เออสยอง
เรื่องงูอะไรเดี๋ยวลองไป search หาถ้าเจอ
มันเลยผ่านทางเดินเราอะนะ
เออแล้ว
แล้วเขาเดินข้ามมันไปเหรอ
เดินข้ามมาไปมันก็เลยเลื้อยเป็นตัว เอส แบบซื่อๆๆเขาก็เลยเฮ้ยงู
เฮ้ยแล้วเขาไปเหยียบมันหรือเปล่าอ่ะ
ไม่รู้อ่ะน่าจะเหยียบโดยที่ไม่ตั้งใจ หรือที่เท้าแนทเจ็บเพราะว่ามันกัด
เฮ้ย เขาไม่ได้เจ็บเท้า
อ๋อไหนบอกเจ็บเท้าเมื่อกี้
เขาไม่ได้เจ็บเท้าอันนี้
นั่นแหละ
โอ้ย เราทำไงอะแล้วถ้าเกิดเขาเผลอเดินไปเหยียบงูอะ
มันไม่ตายหรอกต่อ
ทำไมอะ
ตัวแนทเบาอะ แต่เราวิ่งกันป่าราบเลยอะจากตอนแรกอะเราเดินหกร้อยเมตรใช้เวลาแบบยี่สิบกว่านาทีอะ <laughs> อีกประมาณหนึ่งกิโลที่เหลือเราใช้เวลาแบบสิบนาทีอะไม่เกินอะวิ่งขึ้นได้นะทางขึ้นขาขึ้นไต่ผาอะไรอะ
เราอะโหดมากไม่ได้เดิน trekking แต่เราวิ่ง trekking
เราวิ่งไปวิ่ง trail เลยอะ วิ่งหนีงูอะไปดีกว่าไป นะ หลังจากขับวนกลับมาภูลังกาอีกรอบ หลังจากที่เราวิ่งหนีงู จะมากินอะไรนะ
Magic mountain
แต่
มันปิดอะ
<laughs> ดูวิวภูลังกา ไปทางทางอีกทีหนึ่งแล้วกัน วิวเดียวกับที่เมื่อเช้าเลย มีคนได้กินไข่กระทะสมใจอยากแล้ว เรียกร้องมาตั้งแต่วันแรกของทริปแล้วมั้ง ยังไงดีใจไหม หันหน้ามาหน่อยดิ ทำไม
ไม่เอาหน้าไม่ได้แต่ง
ไม่แต่งหน้าไม่ยอมออกคลิปเลยนะ โรงบ่มยาสูบเก่าที่มีป้ายห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาต เกม เราอยู่กันที่เที่ยวที่สุดท้ายแล้วนะ ก่อนเราจะไปขึ้นเครื่อง คือที่ไหน
หอศิลป์น่าน
<laughs> ไม่พูดอะไรเลยนี่เราอะ นอกจากจะไม่พูดอะไรยังขับรถเลยอีกนะ
หอศิลป์น่าน
เฮ้ย
อันนี้น่ารักอ่ะ
เสือหิว
การถ่ายอะไร
อ่านะเดินขึ้นเครื่องไง
บินกับแอร์เอเชียสปอนเซอร์ต้องมาแล้วแหละ
เฮ้ย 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 วิวสิบคนเนี่ยนะ